มาจั๊งซี ตั๋วกันคัก ๆ มิจฉาซีพให่ฟ่าวกลับใจ ย้อนว่าข้อยสิมาเปิดโปงกลโกงการซ้วนลงทุนให้คนไทยเหมิดประเทศได้ฮู้กัน ขี้ตั๋วที่ 1 ผลตอบแทนสูงคักโพด เพิ่นมาบอกว่าสิได้ทุนคืน 100% ในเดือนแรกเด้อ เดือนต่อไปกำไรล้วน ๆ หรือเจ้าสิซ้วนหมู่มาลงทุนนำ ผลตอบแทนแฮงสิได้หลายขึ้น โอ้ยเนาะ ผลตอบแทนหลายปานนี้ ตั๋วกันคัก ๆ ขี้ตั๋วที่ 2 ฟ่าวตัดสินใจเด้อ บอกเลยว่าเป็นโอกาสสุดท้าย คันซ่าแล้วสิตกขบวน บีบให้ข้อยขาดสติ ฟ่าวตัดสินใจ ของแท้เขาบ่ฟ้าวกันปานนี้ดอก ตั๋วกันคัก ๆ ขี้ตั๋วที่ 3 การันตีผลตอบแทน จื่อไว้ บ่มีการลงทุนใดในโลกนี้การันตีว่าได้ผลตอบแทนแท้ ๆ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปั้จจัย จื่อไว้เด้อ คันมีคำว่าการันตีมื้อใด ตั๋วกันคัก ๆ ขี้ตั๋วที่ 4 แอบอ้างคนมีซื่อเสียง เพื่อให้ธุรกิจน่าเซื่อถือ แต่เจ้าของเพิ่นบ่ฮู้นำเลย หรือบ่ก็อ้างว่าเป็นเทรนด์ ผู้อื่นก็ลงทุนกันหลายเด้ อ้างกันแนวนี้ ตั๋วกันคัก ๆ ขี้ตั๋วสุดท้าย ธุรกิจบ่ชัดเจน ตรวจสอบบ่ได้ มาซ้วนลงทุน แต่บ่ฮู้ว่าเฮ็ดธุรกิจอีหยัง ที่สำคัญบ่มีผู้ใดฮู้ว่ามีคนคอยกำกับอยู่บ่ คันพ้อจั๊งซี่ ตั๋วกันคัก ๆ จำไว้เด้อ ไผมาซ้วนลงทุนจั๊งซี่ ถึงสิเป็นคนใกล้โต หมู่พี่น้องกัน ก็ให้คึดไว้ก่อนเลยว่ากำลังถืกตั๋ว ขอให้พวกเจ้าจกมือถือขึ้นมา เปิดแอปพลิเคชัน SEC Check First ไผบ่ทันมีก็ให้ฟ้าวไปดาวน์โหลดเด้อ แอปเดียวครบ ตรวจสอบได้เบิด ทั้งซื่อคนซ้วน ซื่อบริษัท ซื่อผลิตภัณฑ์การลงทุน ว่าได้รับอนุญาตจาก ก.ล.ต. อีหลีบ่ หรือโทรไปแจ้งเบาะแสที่เบอร์ 1207 สายด่วน ก.ล.ต. ตลอด 24 ชั่วโมง
จะรอดจากกลโกง ก็ต้องรู้จักระวังตัว และรู้ทันมิจฉาชีพ ก.ล.ต. ดูแลตลาดทุนเพื่อให้คุณมั่นใจ